กดด้วย
ลงศพขาว
cursor เมาส์หายกูหมอบ cursor เมาส์หายกูหมอบ
ถังขาวกระจายเกินสิบคนเมื่อไหร่ก็โดนออกจากถังก่อนเลยอะ
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวดูซิปเสียงดูซิปเดี๋ยวก็จะมาขอดู
กราฟผมหลุดว่ะ
ปึ๊บ หายแล้วจ้า cursor กู ฮึบ
ดู
ฮึบเข้าไปแล้ว
เอาแล้วฮึบ
ฮึบฮึบ
ฮึบแล้ว
ต้องไปลุ้นว่าแต่ละคน
ส่องบนหลังคาด้วยนะ
อ่ามีสี่คน
เอาแล้ว
ส่องบนภูเขาด้วย
ของครับผมมีกล้องกล้อง
ผมผมกำลังเข้านะ มันโหลดอยู่เน็ตกาก
อะผีอะเสียงผีอะผีมาทางเนี้ย
เสียงซอมบี้อะ
ถือปืนไหมครับใครเขาพวกนั้นไม่ใช่พวกเราที่ซัดเลยนะจำจำตัวกันได้ใช่เปล่านี่อ่ะจำได้ใช่
ตัวผู้หญิงกำลังครอบนะเว้ย
เอ๊ะหน้ากากพีบีเข้ามาแล้ว
เดี๋ยวผู้หญิงเดี๋ยวผู้หญิง
แต่ผมลงไปดูข้างล่างให้
หกคนละ
ครบแล้วครบแล้ว
สามสิบคนแล้วครับกูว่าได้ไปแล้วอันเนี้ย ไปไฟแล้วแหละ
เฮ้ยใครวิ่ง
ไปวิ่ง
มี
กูว่าจะไปกับโปรดิ
พวกเรา โปก็โปรหัว
ผมว่า
เออมามาหกเจ็ดคนเนี่ย
ผมว่าถ้าได้ยินเสียงแม่งเดินอยู่นอกกำแพงก็เดินออกพร้อมกันนะผมว่าshock อะ
โดนยิงอะ
เออ
พร้อมยัง
พร้อมยัง
กันเดี๋ยวดูก่อนดูก่อน
หมอบตรงนี้เช็คก่อนหมอบหมอบตรงถังเนี่ย
มันมีซอมบี้อยู่อ่ะ
นะ
เอาเหรอมีซอมบี้อยู่นะ
ผมลงไปตีให้เดี๋ยวนะเช็คก่อนว่ามีคนหรือเปล่า
ผมปรับแสงกันแป๊บนึงแป๊บนึง
มาก
โอเค
เดี๋ยวเราเพื่อนกันเราเพื่อนกันโอเคแล้ว
ครับ อัดโดดไปที่ที่shock เลยเนี่ย
เอาไงครับ
ตรงไหน
เอออย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่งครับกลับลงถังครับกลับลงถังกลับลงถังครับ แล้วหมอบครับหมอบทุกคนครับ ไปเยี่ยวแป๊บนึงครับ
โอเค
โอ้โห
เพื่ออะไรฮะ
ในอู่เคลียร์ครับ
ซอมบี้ไล่ใครครับ
ใครอยู่ในอู่
ผมครับ
อ่า
ผมครอบนั่นไงผมครอบอยู่รถรถไงครับ
โอเค ผม survey ดูให้ โล่งแปลกๆเนาะสามสิบคน
บินวอล์กเหรอ
วินวอล์กเลยเหรอ
ซื้อเกมมายัง
ออกเกมมา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไล่ใครไม่รู้จ้ะ
ใครมา
ปวดมันเลย
เงินครับ
ใครใครตีซอมบี้อยู่ครับ
นี่ครับ
เราพวกเรา
อาร์มสองแสนเนี่ย
พร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วนะ
ว่าไปไปพอเราพิจารณาเจอระวังด้วยนะ
หลุดได้ไงวะ
มา
อยู่ดีเด้งเฉยเลยแป๊บนึงแป๊บนึง
เอ๊พร้อมยัง
พร้อมไป
พร้อมยัง
โดนครับโดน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 ทหารบุกบุก
โดนไม่ขึ้น
ผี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 
มันกูโดดไม่ขึ้นเหรอ
เหี้ยเขาบุกกันแบบโคตรเถื่อน
ผมพูดจริงๆอ่ะใครเดินมาshock อ่ะ
มันโดดไม่ขึ้นว่ะมันโดดไม่ขึ้นมันงงว่ะ มันโดดไม่ขึ้นว่ะเฮ้ยงงว่ะ
อ้าว
อ๋อโอ้โห
ทำไมคุณเป็นคนอย่างนั้นน่ะ
เฮ้ยงงว่ะโดดไม่ขึ้นอยู่คนเดียวshock shock กันเนี่ย โดดไม่ขึ้นจริงนะ
ขาสั้นไปหรือเปล่า
มองไม่รู้เรื่องจริงว่ะตอนนี้ใครไม่มีแคนอ่ะ มองเสื้อมองอะไรไม่ได้อ่ะ
ก็ไม่ยากครับ ถ้าใครยิงเราอะนั่นแหละไอ้นั่นแหละคนที่ใช่กลุ่มเรา
แบบเดินไปเดินมาปนไปประมาณมีเก้าคนเงี้ยแม่งเนียนไป
เรียบร้อยอ่ะปังปัง
เนียนเนียน
พบไว้ไอเนี่ยก็พี่จะเจอระวังนะคนเยอะ
แม็กครับ
แม็กปืนอะไรเอ่ย
อ๋อไม่ใช่แม็กแทนออฟซุก
เออโอ้โห
กูเกิลข้างหน้าครับ
คูเกอร์เอ้ยไม่ใช่นำเลยครับ
ผมว่าแค่ได้ยินเสียงเดินนี่ผมก็ drop เซิร์ฟแล้วล่ะกักกุกกักกุกกักกัก
ครับลูกซองเข้าก่อนครับ
ซ้อมก่อนเลยครับ
เข้าพร้อมกันเลยครับ มันจะได้ช็อก
เสียงโคตรเถื่อนเลยเหี้ย
เออเสียงเถื่อนมาก
โอ้โห
โอเคเคลียร์
ตายห่า ก็ตายห่า
ไม่ได้
น่ากลัวยิ่งหาย
มันเหลือยี่สิบห้าคนไอ้ยี่สิบหกคนแล้ว
ไม่เห็นทีไม่งกดปิดคอมเลยอะแบบกูไม่ได้เลย
จี้ว่ะเหี้ย
ชัดดาวเลย
กดไอ้นี่เลยกด power ค้างไว้เจ็ดปีเลย เหี้ยไม่กด reset ไปเลยก็ได้
ตีให้
ผีผี
ผี
ตีให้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 
ซอมบี้ไล่ครับคนข้างใน White House
พอผมฮาตอนนี้เราเดินออกจากออฟฟิศกันอะเดินแบบวนกันเป็นขบวนเลยเหี้ย
เฮ้ยในคนใน warehouse ออกมาครับอยู่ห่างเพื่อนไปแล้ว
อาร์มคุณอาร์มไว้เฮานี่คุณอาร์ม
อยู่ครับ
อาร์มอาร์มไม่ใช่ไม่ใช่อาร์มอาร์มอาร์มบวกอะอาร์มซองแปดอะ
โอ้สามสิบคนเราไม่เจอกันเลยเหรอวะ
เออทำไมเราไม่เจอวะ
งงนะ
แปลกๆแล้วอะ
เหมือนมันเหมือนมันแบนเมืองล็อกกี้ยังไม่รู้ว่ะ ว่าไหม
เมืองมันเล็กไงครับ มันไม่ค่อย drop มาแล้วเท่าไหร่
ไม่แบบไม่ drop อะไรเท่าไหร่มันได้ลูกซองแฝดมาได้ไงเรา ลูกซองแฝดหายาก
ฟุกฟุกเฮ้ยผมว่าดักเลยดีกว่าสามสิบคนเนี่ย
ซอมบี้ไล่ครับ
ดักก็ได้นะเอาเอาเอาตรงไหนดักตรงไหน
ก็บ้านบ้านบ้านละสองคนก็ได้ แปดคนนี่เหรอ
ผมผมจะตัดเลย แต่เสียงเพลงอีก
เอาไงบ้านละสองคน
ได้หมดได้หมดแล้วเลือกเลย
เฮ้ยคุณคนผู้หญิงเนี่ยไปโพสต์พี่กับผมปะ
สองได้ตำแหน่งแล้วครับสองคนอ่าทีนี้ใครมาผมครับ
ไหน
ผมเองก็ได้
ผมไปเดี๋ยวนะ
แล้วแต่
ซุปเปอร์มาร์เก็ตซุปเปอร์มาร์เก็ตสองขอซุปเปอร์มาร์เก็ตคนหนึ่ง เอาคนใน clan นะ
มา
อ่าผมไหมผมไหม
ได้ได้มาเลยมาเลยซุปเปอร์มาร์เก็ตเลยหมอบคนละฝั่งครับหมอบคนละฝั่งซุปเปอร์มาร์เก็ตกับผม
ใครจะโพสครับ
โพสไปโพสโพสไปแล้วสองโพสไปแล้วสอง
โอเค
ถ้าโพสพี่นี่ไอ้ซุปเปอร์มาร์เก็ตนี่อย่าเข้ามานะใครไม่มี clan ผมยิงเลยนะ ถามนะ
ครับ
ไปถามยิงนะหมอครับคนละฝั่ง
มันว่าอะไรเนี่ยเพชรรัส
คืออย่าออกจากบ้านของตัวเองนะครับ
เอออย่าออกจากบ้านตัวเองครับ
ใครได้ออกมาผมไม่รู้เรื่องจริงนะ
หมอบหลังเคาน์เตอร์นะครับหลังเคาน์เตอร์เนียนกว่า
โอเค
ผมเดินเล่นนะ
ได้ได้ได้แต่แจ้งนะถ้าโดนยิงแจ้งเลยนะ
จ้ะ
ผมผมอยู่ตรงนี้นะ
อาหารน้ำพร้อมไหมครับอาหารกับน้ำพร้อม
พร้อมพร้อมผมพร้อม
โอ้ย
หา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 ที่คอปแป๊บหาไม่เจอว่ะเฮ้ยหาที่ยืนแป๊บ
ตัวล่อลูกปืนฮะ
ไม่มีที่ยืนให้กูเลยใช่ปะแป๊บนึงนะ
ฟังผมฟังเสียงเดินแล้วนะ
ผมเดินอยู่ผมเดินอยู่เดินอยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอกก็นี่แหละซุปเปอร์มาร์เก็ตละ
เห็นแล้วเห็นชัดเลยอ่ะ
มีคน bug บนบ้านขาวเป็นไหม บ้านขาวฝั่งตรงข้ามซุปเปอร์มาร์เก็ตอ่ะ
ไม่เป็นครับ
bug ได้นะขึ้นไปข้างบนเลย แล้วเนียนมากด้วย
งั้นเดี๋ยวผมผมเข้า restaurant นะมีใครอยู่ใน restaurant เปล่า
ครับดักได้เลยครับดักเรียกลองเรียกคนไปดักเลยครับเรียกเพื่อนไปดักก็จำหน้าเพื่อนตัวเองไว้
เพชรเพชรมาเพชร
ฮะ
โพสต์ออฟฟิศใครอยู่
restaurant ดีกว่าเพชร
โพสต์ออฟฟิศใครอยู่ครับ
เพราะได้ไฟแน่
มีสองคนครับมีผู้ชาย